เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารทะเล มีทั้งอาหารแบบโซนอาหารป่า อาหารบ้านๆ นี่คือร้านชื่อว่าบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผา ร้านลับของจริงตอนเนี้ยไข่ที่แบบสดๆเด้งๆนะ อันนี้ก็ลงตัวครับกลมกล่อม ลองแวะมาทานร้านนี้นะครับ ทั้งจริงใจทั้งของสดราคาเป็นกันเอง สวัสดีครับจริงครับนี่คือรายการร้านนี้พี่แนะนำนะครับแล้วผมปอนตอนนี้เราอยู่กันที่เข้าป่ามาเจอร้านร้านนี้ครับซึ่งเป็นร้านที่น่าสนใจมากนะครับนี่คือร้านชื่อว่าบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผานะครับเป็นร้านที่ชื่อแอบยาวนิดนึงครับแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านค่อนข้างที่จะเป็นอาหารโบราณโบราณอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านอาหารเหมือนคุณแม่ทำให้กินว่าที่อย่างนี้เลยนะฮะทีเด็ดหลายๆเจ้าแอบมารีวิวไว้บ้างแต่ว่าที่นี่เคยเป็นร้านอาหารเก่าอยู่ที่เขาสามมุกแล้วก็ย้ายมายกทั้งร้านตรงนั้นเอามาตั้งไว้ตรงนี้แล้วเปลี่ยนบรรยากาศริมทะเลเป็นบรรยากาศในป่าและริมน้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่น่าสนใจมากนะครับและที่นี่มีอาหารทีเด็ดด้วยเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชิมกันครับร้านลับลับจริงฮะสวัสดีครับผมตอนนี้เรานั่งอยู่กับป้าน้องนะครับเป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผา
<laughs> ชื่อร้านยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับทำมันเป็นที่มาที่ไปยังไงครับทำไมถึงเป็นเป็นร้านชื่อนี้
ใช่ คือคือ คำว่าบ้านเราอ่ะคือกลับบ้านเราเสาสูงเมื่อก่อนมันมีเสาดีแท็กตรงเนี้ยลูกสูงมากเลยอ่ะ
อยู่ข้างหน้านี้เลย
อ่าทุกวันนี้ก็หมดสัญญาก็เอาออกแล้วค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้ต้นตาลเนี่ยต้นตาลอยู่ข้างหลังบ้าน
ครับ
<laughs> บวกกันแล้วทีนี้มันจะลืมภูผาไม่ได้ให้คน
เพราะมันเป็นร้านเก่าเรา
ใช่ให้คนรู้จักก็มารวมกันก็เลยยาวไปนั่นแหละลูก
ตอนย้ายร้านภูผาเห็นว่าเอาทุกอย่างเลยไม้โต๊ะขอบ
ใช่
มาหมดเลย
ของที่ร้านเก่ารื้อมาแบบเดิมๆแล้วก็มาทำแบบเดิมเลย
แค่สตอรี่ร้านก็สนุกแล้วนะครับอาหารที่นี่เป็นอาหารประเภทไหนครับ
ค่ะ แบบบ้านๆนะคะโบราณอ่ะ
โบราณท้องถิ่น
อ่าใช่เหมือนบรรยากาศแบบมากินข้าวบ้านแม่หนูนึกออกไหมมาหาแม่มาหาปู่ย่าอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นแบบอบอุ่นเราจะเป็นสไตล์นั้น
อาหารท้องถิ่นอาหารบ้านๆเหมือนกินข้าวบ้านแม่โอ้โห
ใช่ อ่านั่นแหละแบบนั้นนะลูก
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไรบ้างครับ
ได้ ปลาทูราดพริกสด
อือหือ
ปลาทูทอดน้ำปลา
อือหือ
แกงป่าปลาเห็ดโคนผ้าปลากุแลหมึกผัดน้ำดำ
อืม
แล้วสมัยก่อนที่ป้าขายข้างบนน่ะมันจะมีรวนทะเลอ่ะคนโบราณเขาออกเรือไปพวกทะเลอ่ะเขาจะมีกุ้งหมึกหอยปูปลาอะไรเหลืออย่างเงี้ยลูก
อ่า
เขาก็จะเอามารวนรวนแล้วก็ตำพริกตำกระเทียมปรุงรสไป
อืม
คำว่ารวนนี่คือมันจะกลมกล่อมนะลูกมัน
ผมก็ยังไม่เคยได้ยินเมนูนี้ที่ไหนเลยนะ
อ่าใช่ป้าเนี่ยเป็นคนตั้งรวนทะเลแล้วขายดีที่สุดอะ
ว้าว โอ้โห
ที่เขาสองมุกอะใครมาก็เอารวนทะเล
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารทะเลมีทั้งอาหารแบบโซนอาหารป่า
ใช่
อาหารบ้านๆ
ใช่
โอ้โหครบเครื่องป้าน้องทำนี่คือวัตถุดิบท้องถิ่น
ค่ะ อ่าใช่ป้า
สดสดเมื่อกี้เห็นบอกว่าปลาทูนี่เพิ่งเข้าเลย
อ่าเนี่ยเพิ่งเข้าเลยเดี๋ยวไปดูได้เลยเดี๋ยวไปดูตาใสแจ๋วเลยค่ะ
สดสดใสๆเลย โอ้โห อ่ะผมจะบอกงี้นะเวลาคุณไปทานร้านอาหารนะถ้าเกิดคุณไม่เจอร้านที่จริงใจของสดขนาดนี้นะคุณก็จะได้รสชาติประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าวัตถุดิบแบบนี้แล้วมันสดแต่มันอร่อยมากเนาะ
อ่าใช่ อ่ามันอร่อยใช่
น้องเนาะและเห็นบอกว่าถ้าเป็นลูกค้าประจำเก่าที่ร้านภูผาเนี่ยตามหมุดใหม่นะครับตอนนี้ไม่ใช่ร้านภูผาแล้วนะบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผา
อยากให้กิน อ่า อ่า
ร้านลับของจริงตอนเนี้ยคนดูเทปนี้ อี พี นี้เปิดวันไหนปิดวันไหนบ้าง
สิบโมงเช้าแต่บางคนหิวมาก่อนสามโมงครึ่งป้าทำให้หนูก่อนป้าก็ทำให้นะ
ครับ คือคือเก้าโมงครึ่งนะสามโมงครึ่ง
อ่านั่นแหละเออนั่นแหละมาเลยโทรมาเลย
อ่า
ป้าจะทำไว้ให้เลย
ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับโทรมาถามก่อนแล้ว
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ เดี๋ยวปิดเนี่ยเสาร์อาทิตย์ขออนุญาตปิดเร็วหน่อยสองทุ่มลูกคนมันเยอะเหนื่อย
อ่า มันเหนื่อยมันล้าหน่อยเปิดใจลองแวะมาทานร้านนี้นะครับทั้งจริงใจทั้งของสดราคาเป็นกันเองแล้วบรรยากาศแบบนี้ครับ หาได้ใกล้ๆแค่นี้เองแต่คุณจะต้องตามหมุดนี้ให้เจอเท่านั้น โอเคมาแล้วครับสั่งมาทั้งหมดหกเมนูที่ป้าน้องแนะนำเลยนะครับวันนี้เราสั่งนี่เลยครับบอกว่าทุกโต๊ะมาต้องสั่งเมนูนี้ก็คือรวนทะเลนะครับเป็นสูตรลับที่เขาคิดขึ้นมาเองเลยนะครับนี่คือผ้าปลากุแล น่ากินมากนะครับและนี่ก็คือปลาทูราดพริกสด แกงคั่วเนื้อปูยอดมะพร้าวนะครับแกงป่าใบโคนครับแล้วก็ปลาหมึกผัดน้ำดำปลาหมึกแบบมาแบบสดๆใสๆเลยแล้วก็ปลาทูนี่ก็แบบเต่งๆใสๆเลยนะเริ่มที่รวนทะเลนะครับก็จะมีกุ้งนะครับปลาหมึกโอ้ชิ้นใหญ่นะชิ้นแบบอวบๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเคลือบไปด้วยพริกสดกระเทียมก็อะไรเนื้อปูปลาเนื้อปลาโคนมาด้วยนะกุ้งโหนี่ครับเหมือนผัดเรือโป๊ะเหมือนผัดเรือโป๊ะแบบแห้งๆนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะแตกต่างนิดหน่อยเดี๋ยวลองดูก่อน นี่ครับหนึ่งช้อนแบบมีทุกอย่างครับ อืมอืม อืมมันคล้ายๆกับเมนูที่บ้านผมเลยแล้วนึกถึงแบบคุณแม่ทำเลยแบบนี้นะครับอร่อยมากติดดาวนะครับต้องสั่งอร่อยจริงลองแกงคั่วก่อนแกงคั่วที่นี่ใช้เป็นยอดมะพร้าวนะครับเนื้อปูแบบฉ่ำๆยอดมะพร้าวอ่อนๆนะครับตับสีเขียวแล้วชะอมหอมๆนิดนึงแกงกะทินี่เป็นเสน่ห์ของกับข้าวไทยครับกับข้าวพื้นบ้านนะฮะแกงคั่ว เราไม่กินข้าวแล้วเป็นหม้อเลยนะกลมกล่อมครับยอดมะพร้าวอ่อนมากแบบไม่มีไม่มีแบบความแข็งมาให้ระคายใจเลยครับเนื้อปูไม่มีแกนกลางเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูพล่าปลากุแลบ้างเมืองติดทะเลเนี่ยปลากุแลเนี่ยเอามาทำกับข้าวอร่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้หากินได้ทั่วไปในทุกๆร้านอาหารนะครับเขาก็ใช้เนื้อปลาสดๆครับแล่ให้บางๆนิดนึงให้มันติดมะนาวที่เขาพล่านะก็มีพริกขี้หนูตะไคร้หอมแดงอะไรแบบนี้เป็นเครื่องผ้าแล้วก็น่าจะรสชาติแบบแซ่บถึงใจแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู น้ำยำเปรี้ยวตะไคร้หอมแดงพริกหอมเผ็ดเนื้อปลาหวานกับข้าวก็ได้ครับแกงก็ดีฮะดีมากเลยเนื้อสดมากปลาทูราดพริกสดครับซึ่งเมื่อกี้ มันสดใหม่ๆเลยครับมาแบบ ทอดมาสียังสวยครับลองดูสิ เป็นอย่างไรแกะง่ายเลยครับ ร่อนขอชิมหัวหน่อยนะ ถ้าทอดมาดีๆเนี่ยหัวจะทานได้หมดเลยนะครับเพราะเป็นปลาไซส์กำลังดีหัวกรอบแน่นอนฮะ อืมอืม อร่อยมากครับ คือไม่ได้แค่วัตถุดิบมันสดอะ รสชาติที่เขาปรุงมามันเข้มข้นมันมันแบบมันอร่อยไปหมดเลยอะที่ปกติผมไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเทใจให้ทุกเมนูขนาดนี้นะ ไซส์กำลังดีเลยครับเนื้อหวานมาก หลายๆที่จะทำเป็นราดพริกแบบราดพริกแบบ พริกแห้งๆพริกแดงๆแต่พอราดพริกขี้หนูสดแล้วมันทำให้ชูรสอาหารขึ้นมาได้อร่อยมากขึ้นอีกนะครับเนี่ยต่อไปเป็นแกงป่านะครับแกงป่าปลาเห็ดโคนทุกคนคือแกงป่าเนี่ย สำหรับผมนะมันต้องน้ำแบบอมเขียวๆแบบเนี้ยมันจะหอม สุดๆเข้มข้น เนื้อปลาสดๆเนี่ยดีเลย อืมอันนี้กินง่ายครับเผ็ดหอมไม่เค็มจัดถือว่าเป็นแกงป่าแบบสายแบบซดน้ำได้ไม่ได้เข้มแบบจนจนแบบข้นอะไรอย่างนี้นะแต่เผ็ดนะ บอกไว้ก่อนมันแค่แบบน้ำมันไม่ข้นคลักเฉยๆแต่มันเผ็ดนะอีกหนึ่งเมนูอันนี้เป็นปลาหมึกปลาหมึกไข่ด้วยไหมเนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์เขาให้หมึกมาทั้งตัวการผัดหมึกน้ำดำเนี่ยเขาจะไม่ต้องเอาเอาส่วนส่วนน้ำดำมันออกนะครับมันก็จะมาทั้งตัวนะ กับข้าวสวยนิดนึงครับ วาวๆเลย อืมหมึกน้ำดำจะค่อนข้างกลมกล่อมนะครับนัวๆหน่อยรสชาติโอเคเลยแล้วเนื้อหมึกคือสดมากนะครับน้ำก็ติดหวานเค็มนิดๆแล้วก็กับเนื้อปลาหมึกไข่ที่แบบสดๆเด้งๆนะอันนี้ก็ลงตัวครับกลมกล่อมบ้านเราเสาสูงต้นตาลภูผา พิกัด เส้นมิตรสัมพันธ์นะครับไม่คุณถ้าเกิดคุณไปหาชื่อร้านภูผานะคุณจะไปเจอหมุดเก่า ซึ่งมันอยู่ที่เขาสามมุก ร้านอ่ะถูกย้ายมาที่นี่แล้วนะครับเป็นถนนมิตรสัมพันธ์ซอยสิบหก ลัดเข้ามาในซอยนิดนึงครับร้านจะหลบอยู่ทางซ้ายลึกเข้ามาอีกมีที่จอดรถด้านหน้าคือคุณมาลองนะครับร้านนี้ผมผมคิดว่าพื้นบ้านเนี่ยมันคือบ้านบ้านทำอ่ะอย่างอย่างปลาทูอย่างทะเลรวนทะเลอย่างเงี้ยอย่างผ้าอย่างแกงคั่วอะไรเงี้ยมันผมรู้สึกว่ามันเป็นกับข้าวที่เราคิดถึงอ่ะติดดาวสักสามเมนูนะก็ก็ต้องเป็นปลาทูครับแล้วก็รวนทะเลแล้วอีกอันนึงหนักใจมากเลยเอ็มมาแกงคั่วหน่อยนึง ไกด์ราคาไปให้ด้วยนะครับปลาทูราดพริกนะห้าตัวจานใหญ่มากนะครับสองร้อยบาทแกงคั่วนะเนื้อปูกับยอดมะพร้าวอย่างอย่างนั่นสองร้อยรวนทะเลก็สองร้อยครับแล้วก็ผ้าปลากุแลฮะหนึ่งร้อยบาทครับสดมากนะครับแกงปลาป้ายโทนหนึ่งร้อยห้าสิบครับชามยักษ์ๆแบบนี้เลยแล้วก็ปลาหมึกผัดน้ำดำฮะสองร้อยบาทนะครับคนไหนที่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศร้านอาหารแบบเดิมๆร้านอาหารแบบสมัยใหม่มันเบื่อแล้วลองกลับมาหาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงอะนะครับอาหารพวกนี้ทำให้กระเพาะของคุณทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เติมพลังงานในชีวิตคุณได้ดีด้วยนะครับนะโอเคใครที่ชอบนะครับให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์หรือว่าแนะนำเพื่อนๆให้มากินที่ร้านนี้ก็ได้นะครับมีร้านเด็ดร้านดังไหนๆที่อยากจะแนะนำให้เราไปคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีนะครับ
แล้ววันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Luna Watch นาฬิกาดีไซน์เก๋ไก๋ที่สวมได้ทุกวันไม่ว่าจะวันทำงาน วันพักผ่อน หรือวันพิเศษ เพราะทุกวันคือเวลาที่มีค่า และ Luna Watch พร้อมอยู่เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลา สนใจนาฬิกาสามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok Violel Official